อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงอี
สวัสดีครับ
พี สองของโบโซตามานแต่ตอนนี้ไม่ใช่โบโซตามานละ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเป็นทำทรงผมแบบตัดเมื่อกี้ตัดสดๆเลย
อ่านี่จะเล่าเรื่องความเป็นขาใหญ่หัวเรือสี่ภาคนะฮะ
ครับผม
แต่ก่อนเข้าไปถามก่อนโดนคดีอะไรเข้าไป
ก็คือสืบเนื่องจาก อี พี หนึ่งเลย
อ่า
ที่ว่า ผมเล่าตอนคอนเสิร์ตจ้าจิงจา
ครับ
จ้าจิงจาครั้งแรกนะไอ้ที่เล่า อี พี หนึ่งเป็นจ้าจิงจาแล้วเขาเล่นต่อจาก Modern Dog
ครับ
แต่มันมีคอนเสิร์ตใหญ่จ้าจิงจา
อืม
ซึ่งผมไปขายถั่ว
อ่า
อันนี้เคยเล่าไปในรายการอาชีวะทีวีแล้วคือหลายคนก็จะรู้ประวัติเรื่องนี้ก็คือผมไปขายถั่วเดี๋ยวเล่าย้อนให้ฟัง
ครับ อ่า ครับ
ไปขายถั่วกับเปี๊ยกบ้านปูนไปกันสองคน ก็ไปยืนถือไม้ขายถั่วเพราะว่าเพลงมันมัน
อ่า
จ้าจ้าจิงจาเขายืนขายถั่วสักพักหนึ่ง
ครับ
จริงๆนัดตีนี่แหละแต่ไม่มีใครมา
อืม
ก็คือพวกเด็กช่างเขาจะมา วันเสาร์หน้าของเจ็ดสีคอนเสิร์ตคือเป็นคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟ เป็นหินเหล็กไฟไปน็อตเซเว่น
อ๋อ ครับ
แต่ผมเนี่ย ไปผิดวันเสาร์ไป
อืม
ก่อนนั้นเสาร์หนึ่งเป็นจ้าจิงจา
ครับ
ก็กะจะไปตีแหละแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตีก็เลยเดินขายถั่วก็เด็กอนุบาลก็เต็มคอนเสิร์ตเลย
อืม
รถ รถตู้โรงเรียนรถบัสโรงเรียนจอดด้านนอกเต็มเลย
อืม
ออกมาปุ๊บ เด็กช่างเลิกเรียนเต็มหน้าเจ็ดสีคอนเสิร์ตข้างนอก
อ๋อเข้ามาเลยอืมอืม
มาผมกับเปียกว่าโอ้โห ไม่ได้กะว่าจะเจอเยอะแบบนี้สุดท้ายก็ ให้เปียกบ้านปูนแต่งตัวเป็นผู้หญิงโดยการที่เอา
อืม
ในรถบัสจะมีชุดครูผู้หญิงอยู่ใส่เปียกบ้านปูนผมยาว
อ๋อคือเปี๊ยกมันปูเนี่ยผมยาวแล้วก็ให้ปลอมเลยแต่งตัวเป็นไอ้นี่อืม
ครับ อ่าให้ปล่อยผมออกให้ยาวเลย
อืม
ก้มหน้าหน่อยทำผมปิดหน้าหน่อย
อืม
แต่งตัวเป็นครูผู้หญิงเลยแต่งปุ๊บผมก็เดินควงเลยเพราะมากับหญิงไม่ทำยุคนั้นนะ มันก็เอาน้ำมาบอกว่าจิบน้ำหน่อยไหมอะไรเงี้ยให้เปียกบ้านปูนส่งให้ผู้หญิง
อ๋อจีบจีบ
อ่ามาแบบ มากับหญิงก็ไม่ทำหรอกอย่างเงี้ยจิบน้ำให้ชื่นใจหน่อย
อืม
จังหวะที่มันก้มมาดูมันบอกอ้าวไอ้เปียกนี่ ปุ๊บลอยมาเลย ปาต้า หัวตัดผมย่อสามเซนหลบปุ๊บงี้
มันก็ผ่านเลยอ่ะ
นี่ยังดูงี้
อ๋อมีรอยอยู่มีรอยอยู่เนี่ยปึ๊ดปาดแบบเฉียวๆไปเลย
ดอกแรกมาในที่คิ้วนี่ปุ๊บ
อืม
มาอีกอันนึงนี่ซามูไรโอ้ยย่อย่อขวาย่อซ้ายเนี่ยโดนมาสองที
อือหือ
หลังจากนั้นได้ผมม้วนตัวดึงเปียกเข้ามาในช่องของรถบัส
อ่าอ่า
เอาหลังชนกันเหมือนเดิมตอนแรกหันมาเอาหน้าชนกันไม่ได้มันแบบตีกันดึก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 เงี้ยเอาเฮ้ยเปียกหันหลังให้เราวะหันหลังชนกัน
ครับ อ่าอ่า
ก็สู้สู้ได้พักหนึ่ง ทำท่าไม่ไหว เปียกล้วง บ่อยเปียกยาเปียกจะหยิบปืนขึ้นมา
อ่า
ช่วงที่ว่าเปียกยาไอ้เปียกก็จะจะล้วงไอ้เปียกยาก็อยู่เงี้ยประมาณ
ครับยืดไปยืดมา
สามสิบนาที
อืมอืมอืม
อยู่เงี้ยสามสิบนาทีไอ้เด็กช่างก็รอว่าผมกับเปียกจะเอายังไง
อืม อืม
มันจะได้ตีต่อ
อืม
เด็กช่างก็ยืนรอผมอยู่สามสิบนาทีผมบอกเปียกยา เปียกเฮ้ยเฮ้ยอยู่เงี้ย
อ่า
สามสิบนาทีสุดท้าย โดนไกปืนปัง
อืม
เลือดสาดเด็กนักเรียนอยู่บนรถบัสเนี่ย กรี๊ดกันระนาวเลยกรี๊ดลั่นเลยเปียกปั้งไส้ทะลักเลย
ปืนลั่นเปียกเอง
ปืนลั่น เด็กช่าง หายหมด เหลือผมนั่งอยู่ข้างมันไหวไหวไหมไหวไหมสุดท้ายเจ้าหน้าที่มา
โห จับเลย
เขาบอกว่าเนี่ยโดนข้อหา พยายามฆ่าตัวตาย
โอ้โห
ในที่สาธารณะต่อหน้าเยาวชน
อือหือ
แล้วก็ทำเลือดเปอะเปื้อน รถโรงเรียนที่เป็นของหลวงอีก
โอ้โห
โดนไปเก้าร้อยปีเปียกบ้านปูนนะโดนข้อหาพยายามฆ่าตัวตายในที่สาธารณะ
เก้าร้อยปี
ใช่ครับตอนนั้นโทษนี่หนักมากโทษการ
โทษมันแรงว่ะ
เขาเขารณรงค์เรื่อง
เขาเขาลดไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ลดโดนเต็มๆ
อ๋อ
เขารณรงค์เรื่องการ ฆ่าตัวตายยุคนั้นนะเพราะว่ายุคที่คนซึมเศร้าเยอะเขาเลยให้เพิ่มโทษตอนนั้นว่าใครฆ่าตัวตายจะติดคุก
อืม อืมเปียกโดนก่อนเลยเก้าร้อยปี
เรียกโดนก่อนเลยโดนกระทงแรกอะพยายามฆ่า พยายามฆ่าตัวตาย
อืม
กระทงที่สองรู้สึกว่าจะ ทำเลือดเปื้อน แต่ที่สาธารณะด้วยเลย
รถรถเอออ่าที่สาธารณะด้วยโอ้ย
แล้วก็ผมเนี่ย
อ่ะ
นั่งอยู่ข้าง
ครับ
โดนพ่วงไว้ด้วย
เอ้า
คดีที่ผมโดนอ่ะไม่พยายามช่วยเพื่อนที่พยายามฆ่าตัวตาย
เอออันนี้มีเหตุผลเลย
ใช่และไม่เก็บกวาด เลือดของเพื่อน
อ่า
โดนไปสองกระทงเท่าๆกัน
เท่าไหร่จนตัดสินมา
เก้าร้อยปี
เก้าร้อยปีเท่ากันเลยโอ้ยคู่ดีเลยโอ้ยตัดเก้าร้อยปี
ใช่ครับผม
โอ้ยแล้วลดไหมหรือว่าเต็มเต็มเลยเขาลดไหม
ไปรถท่านด้านข้างใน
ไปลดข้างในนะอ่ะตอนเนี้ยสองคนเข้าเรือนจำแรกที่ไหน
ครับ ปึ๊บเลยรถกงมาก่อนรถกงมาขึ้นรถกงปุ๊บ
อ่าอ่า
แล้วก็แล้วก็เบลอร์เลยว่าเฮ้ยอะไรโทษอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบอกว่าเปียกเปียกแยกไปเข้าโรงพยาบาล
อืม
วันนี้ผมก็เข้าไป ข้างในก่อน
อ่าที่ไหนตอนนั้นเข้าเข้าครั้งแรก
ยิงตรงไป บ้านอยู่แถวปทุมพอดี
อ่า
ไปวัยหนุ่ม
วัยหนุ่มเลยโอ้ยรู้ไหมยุคของที่โบโซ่ตอนนั้นน่ะวัยหนุ่มเนี่ยเป็นเรือนจำที่ฮอตที่สุดเลยนะ
ฮอตมาก
โตแสบเยอะเด็กเกเรวัยรุ่นเพียบ
ตัว ตัวรวมตัวเกเรจริง
ใช่รวมตัวเกเรเป็นไงก้าวแรกที่เข้าไป
ก้าวแรกไม่เป็นไร
เก้าสอง
กางเกงติดตูด ไม่ใช่
อ่ะและพอเข้าไป <laughs> ที่ประตูอ่ะโอเคพอเข้าไปเรือนจำไอ้หนุ่มเนี่ยไปอยู่บ้านใคร
ครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาให้แก้ผ้าหมดเลย
อ่าเออใช่
เขาให้แก้ผ้าหมดผมก็ถอดเสื้อชงเสื้อช็อปถอดทุกอย่างถอดปุ๊บ นี้นายเขามาเขาก็โทรถามกัน
อืม
บอกเฮ้ย ผิดแล้วส่งเรือนจำผิดแล้ว
อืม
ผมก็ตกใจ เอาไปไหนอีกอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า
เราไม่เคยติดคุก
ครับครับ
เขาตรวจสภาพเราเขาโทรคุยกันได้ยินเสียงเขาคุยกันผิดแล้วมึงมาส่งเรือนจำผิดแล้ว
อืม
เขาก็ฟังฟังเงียบๆเขาพูดอะไรวะ เอานักโทษหญิงมาทำไม
อืม
เขาก็เปิดไม่เห็นอวัยวะเพศผมไง
อ๋อ
คือพุงมันบังอยู่แล้วก็
<laughs> ผมก็คิดอ๋อเออเออ
เขาก็นึกว่าเป็นผมเป็นผู้หญิงนึกว่าผมแบบมีหน้าอกด้วย
อ่าเอาอย่างเงี้ยอ่า
เกือบโดนจับไปส่งเรือนจำหญิง
อือหือ
ดีว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พกที่กดสิวมา
อ่า
ก็มาแหวกแล้วก็กดดูอ้อผู้ชาย
อ่าโอเค
ก็เลยได้เข้าไปอยู่
เข้าไปวัยหนุ่มเลย
วัยหนุ่ม
อ่ะตอนเนี้ยผมได้ข่าวได้รับรู้เรื่องของพี่โบโซ่มานะว่า
ครับ
ยุคหนึ่งเนี่ย มันจะมีหัวเรืออ่ะแล้วแต่หัวเรือพระนครหัวเรือฝั่งธนหัวเรือชลบุรีหัวเรือปฐมอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่เขาบอกว่าพี่โบโซ่เนี่ยไปถึงเป็นหัวเรือสี่ภาค
ใช่ครับ
สี่ภาคเลยเพราะว่าเรือนจำไอ้หนุ่มเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเรือนจำไอ้หนุ่มเป็นเรือนจำที่รวมทั่วสารทิศภาคใต้อีสานเหนือออกตกจะอยู่รวมกันหมดแต่พี่โบโซ่ขึ้นไปถึงหัวเรือสี่ภาค
ครับ ครับ
อะไรทำให้ถึงไปถึงจุดนั้นได้
อาหาร
อาหาร
อาหารอย่างเดียวเลยปีห้าสี่
อ่าพี่อยู่ปีห้าสี่
ครับผมปีน้ำท่วม
ปีน้ำท่วม
ใช่ครับ
อืม
ก็คือผมตอนแรกเข้าไปก็ อย่างที่เล่าอ่ะก็คือไม่มีการไต่เต้าธรรมดาตาม step ของหัวเรือ
ครับอืม
สร้าง story ตัวเองฝึกฝนวิชาไม่ว่าจะเป็นการมีเรื่องในที่สาธารณะ
อืม อ่า มีเรื่องในที่สาธารณะ
โรงเลี้ยง โรงเลี้ยง
อ๋อในโรงเรียนอะโชว์โชว์ก็เลยงานโชว์อ่าอ่าอ่า
สนามบอล ผมจะไม่ไปแอบไปมีเรื่อง เงียบๆผมจะมีเรื่องเนี่ยผมต้อง
อืมอืม
ไปในที่ที่คนเห็นเยอะๆผมเคยนะไปลากจอดผมเนี่ย
อืม ครับ
ไปอัดตรงไมโครโฟนของเรือนจำ
โอ้โห
จริงๆล็อกคอเลยแล้วต้องเอาไมค์เรือนจำจ่อเพื่อที่จะให้ได้ยิน
อืม
กันทั้งทั้งหมด อันนี้คือแบบเป็นการประกาศศักดาอย่างแรกเลยที่ต้องทำคือทำให้คนเกรงขามก่อน
เอออันดับแรกเลยนะอ่า
ใช่และการที่จะปกครองได้หมดเป็นสี่ภาคเนี่ยต้อง เลือกอาหารสำคัญ
อืมยกตัวอย่างผมหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ดังสุดก็คือแกงเขียวหวานนั่นนี่คือภาคกลาง
อ่าอ่า
ภาคกลางเลยก็คือเริ่มจากภาคปกครองภาคกลางโดยการดูแลเมนูแกงเขียวหวาน ยึดสัมปทานเป็นของตัวเอง
ให้ได้ อืม
ยังไงใครที่ชอบกินก็ต้องมายอมสู้ฮกกับผมเพื่อที่จะได้แกงเขียวหวานไม่นั้นผมไม่ยอมเลยนะไม่ได้กินเลยนะ
อ่า เออ
เคยเกือบเขาเรียกว่า ออกไปโรงพยาบาลนอกทั้งแดนเขาว่าผมไม่ให้กินอะไรเลย
โอ้โห
น้าผู้ใหญ่ซามูไรก็จะเป็นใครอะนอนผอมแห้งแรงน้อยเพราะว่าผมไม่แบ่งแม้แต่ข้าง ข้อกระดูกข้อไก่ก็ไม่ให้เลือดก็ไม่เหลือ
คือ แสดงว่าโบโซ่เนี่ยคือรู้กลยุทธ์ในการปกครองพวกขาใหญ่
ใช่ครับผม
จะจิกโกซามูไรไขคงขายควงทุกรายต้องกินข้าว
นอนผอมหมดถ้ามา
ใช่ไหมฮะ
มาแข่งกับผมเนี่ย
อืม
เพราะว่าผมก็ดูแลเรื่องอาหารด้วย ทีนี้พอคุมภาคกลางได้เนี่ยเรื่องแกงเขียวหวานเนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมก็เริ่มให้เขากินแค่ใบกะเพรากับเม็ดมะเขืออะไรก็หน่อยให้เขารู้ว่าอร่อยแค่ไหน
อ่า เออ
ถ้าอยากจะได้กินเลือดไก่ข้อไก่หรือเนื้อไก่เนี่ย ก็ต้องมายอมเป็นพวกยอมซูฮก
อืมใช่เออเข้าใจละ
ก็ได้คุมเป็นหัวเรือภาคกลาง
อ่าวิธีการปกครองนี่ได้ก่อนละหัวเรือภาคกลางได้ละปึ๊บ
ใช่ครับ แกงไตปลา
โอ้โห
ภาคใต้
ภาคใต้
ภาคใต้เนี่ยตอนแรกก็หูยากอยู่เพราะว่า รู้อยู่คนใต้
อ่าใจมันเด็ดคนใต้เนี่ย
ใจเด็ด
ไม่ยอม
ไม่ยอมเลยจะจะอดก็อดได้ทนได้แต่สุดท้ายก็ประนีประนอมโดยการแถมสตอให้เขา
อืม อ๋อ เออเออเข้าใจได้อ่า
ถ้าเป็นยอมนะไตปลายกให้บ้านคุณนะ
อ่า
แล้วจะผมมาอยู่ในการดูแลของผมเนี่ยมีสตอให้ด้วย
เออเออเออฉลาดว่ะที่การปกครองไม่ธรรมดาเนี่ยเออ
อ่า ทีนี้บ้านใต้ภาคกลางก็จับมือกัน
อ่า
ทีนี้ก็ไปตีไส้อั่ว
อืม ตีไส้อั่ว
ไปยึดไส้อั่วได้กับน้ำพริกหนุ่ม
โอ้ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
โอ้นี่เก็บหมดเลยเนี่ยฉลาดว่ะ
จริงๆเพราะว่าเราเราต้องดูแลเรื่องอาหารเนี่ยเพราะว่า ปากเนี่ยมันต้องกินทุกวันอยู่แล้วแผลของกินแผลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแผลใหญ่
เออ อืมอืม
พอเราการที่เป็นหัวเรือสี่ภาคเราก็ไปดูแลไส้อั่วสุดท้ายก็ไปจบที่ลาบ
อ่า อ่ะเดี๋ยวขอขอขอไส้อั่วกับไอเนี่ยน้ำพริกหนุ่มภาคเหนือก่อนใช้วิธีไหนวิธีไหนในการทำให้คนชาวภาคเหนือเนี่ยยอม
ผมผมเชือดไก่ให้ลิงดูเลย
เช่น
มันมีอยู่ตัวหนึ่งตอนนั้นมันมันมาซาเวียเด็กบ้านผม
อืม
ผมมาถึงได้ผมได้มีเหล็กอยู่เหล็กอยู่อันนึง
อืม
คมหน่อย จับมัดคอเสื้อได้ไหม
ครับ
ผมไม่แทงผมปาด
อืม
ไส้ออกมาทะลักผมว่าไส้มันออกไปล้างล้าง แล้วก็เอาพวกตำพวกเนื้อหมูอะไรใส่ไส้ยัดกลับเข้าไปไปตากไปย่างย่างเสร็จเอามากินโชย
อืม โอ้โหนี่เขาจะตัดไม้ข่มนามภาษาโค้งก็เรียกตัดไม้ข่มนามแบบเนี้ย
ใช่ครับ เพื่อเราลดลดการปะทะที่ใหญ่
อ่าเชือดไก่ให้ลิงดูคนเห็นก็ผวาแล้ว
อ่าคนคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยจะได้แบบไม่ต้องมายกบ้านตีกันเพราะถ้ายกบ้านตีกันเนี่ยตีกับผมมันคือมันต้องสูญเสียกันเยอะ
โอ้โห อืม เยอะ
อย่างว่านับร้อยศพ
อือหือ
ก็คือเอาแค่คนนี้คนเดียวสุดท้ายก็เอาไส้อั่วของจริงให้เขา
อ่าตอนนี้เราได้ภาคเหนือมาละสามภาคละ
ใช่ครับผมสามภาคอะ
และภาคอีสานล่ะ
เป็นลาบ
ลาบ
ลาบ ไม่ว่าจะ
ลาบหมูลาบไก่ล่ะ
ตอนนั้นน่าจะเป็นลาบหมู
ลาบหมูนะอ่ะ
เพราะว่าแผลลาบแผลลาบเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่า ขนาดสามภาครวมกันด้านในนะ เอาอีสานไม่ลง
โอ้โห
เรื่องลาบนี่เขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
แสดงว่าอีสานนี่แข็งมากเลยนะ
แข็งครับแข็งเรื่องลาบนี่เขาไม่ยอมเลยเพราะว่า กามเขาอะแข็งอะคือเขาเขาเรากินข้าวสวยเขากินข้าวเหนียวน่ะ
เออ เออ
ต่อยไปไม่สะเทือน
ไม่สะเทือนเจ็บมือต่างหาก
ใช่ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเอา หัวหัวมาคุยกัน
อ่าเคลียร์
ผมมีไส้อั่วนะมีแกงเขียวหวานมีแกงไตปลามีสตอนะ คุณมีแค่ลาบนะคุณจะแน่ใจเหรอคุณจะอยู่เมนูเนี้ยไปตลอด
อืมอืม
เราก็ต้องเจรจากัน
เออ
ก็คือเขาก็ได้ใจ
อ่า
ก็เลยผมก็ได้ยกผมขึ้นเป็นหัวเรือสี่ภาค
หัวเรือสี่ภาคเลย
ใช่ครับ
ที่พูดเนี่ยคือตอนนั้นติดอยู่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตอนที่น้ำท่วมเคยเคยเจอนี่มาหรั่งพระนครป่ะเคยได้ยินชื่อไหม
ใช่ครับผม น้ำท่วม เคยได้ยินชื่ออยู่ว่าหล่อมีคนหล่อเข้ามา
เขาที่เป็นหัวเรือพระนครทันเขาไหมเจอเขาไหมผมว่าอยากเจออยากจะเชิญมาออกรายการมากเลย
ผม รู้สึกไม่เห็นแต่ว่าเขาเล่ากันมาว่าอยู่
อ่ะเขาเขาเล่าว่าไงคนเนี้ยเออผมอยากเจอมากอยากเชิญมาออกรายการเนี่ยหรั่งพระนคร Official เนี่ย
เขาบอกว่าหล่อเพราะว่าอ่าน้องไมค์เนี่ยเมียผมตอนอยู่ข้างในเล่าให้ฟังว่าเคยได้กับพี่หรั่ง
เนาะ ครับ เฮ้ยเหรอใช่เหรอ
ใช่
มาไหนวะเนี่ย
น้องไมค์สมหมายเชิดชูเกียรติ
เหรอ
ใช่ครับชื่อชื่อจริง
แต่ผมไม่ได้ข่าวมานะพี่หรั่งเขาไม่เอากระเทยนะ
เขาไม่เอาเหรอ
เขาไม่เอา
อ้าวผมใครพูดจริงพูดเท็จอ่ะ
จริงๆเขาไม่เอากระเทยเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนกระเทยกลัวเขาไม่ค่อยให้เขาเอาเออเนี่ย
อ๋อ ไม่สงสัยว่าน้องไม้น่าจะโกหกเลยผมไม่ได้น้องไม้บอกว่าเคยแบบเป็นเป็นเมียหลังนี้ไหน
เหรอเออ เคยได้ยินมาอย่างนั้นใช่ไหมแล้วบทบู๊เขามีไหมได้ได้ยินไหม
อ่าใช่ เคยได้ยินแว่วๆอยู่ครับเพราะว่า
จะเอาเขามานั่งออกรายการหน่อยอยากจะรู้ประวัติ
เพราะว่าใน ในในวัยหนุ่มเนี่ยมันจะมีกำแพงเหมือนกับถ้ำเขียนเล่าประวัติผมก็ไปยืนอ่านอยู่อ๋อนี่คนนี้ทำอันนี้อันนี้
อ่าอ่า อ่า เออ
ทุกรุ่นจะมีวาดภาพประกอบเป็นพวกคนป่าอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นแบบนู่นนี่นั่น ก็คือสุดท้ายเนี่ยจะไปจบที่รูปผมแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วนะคือโบโซ่คือยุคยุคนั้นเลย
ใช่แต่เคยเคยเห็นแวบๆอยู่ว่าเออไอตัวไอตัววาดเนี่ยเขาชี้อยู่ว่าแบบ
ไอ้นี่ใช่ไหมหลังหลังพระนคร
หรั่งพระนคร แอลโอรสเลยเนี่ย
อาร์ แอลโอรถ แอล โอ เลี้ยง
เขาจะเขียนไว้เป็นประวัติตรงผนังเลยผนังถ้ำใช่ฮะ
อ่า และรู้ไหมว่าหรั่งพระนครอยู่ภาคกลางเขาชอบกินอะไรพอจะเข้าใจรู้ไหม ถ้าเป็นโบโซ่เดาเนี่ยถ้าเกิดเจอหลังเนี่ยจะจัดการไงให้อยู่มา
ไม่น่า น่าจะเป็นพะโล้
พะโล้อือหือ
พะโล้นี่ใครก็ชอบ
ติดหวาน พะโล้ดิหวานยังไงก็เสร็จ
ยังไงเสร็จต้องเอาพะโล้ล่อแน่ตรงนี้
เออพะโล้ไข่ต้มยังไงหรั่งพระนครก็เสร็จนะโอเคถ้าเกิดมีโอกาสเจอเขาเนี่ยก็อยากจะเชิญเขามาออกรายการด้วยฝากด้วยนะครับพี่อ่าโอเค
ใช่ ได้ได้ได้แล้วเจอ
เดี๋ยวขอสักนิดนึงอันนี้คือวีรกรรมของหัวเรือสี่ภาคนะครับ
ครับ
เขาว่าได้ข่าวว่าก่อนปล่อยตัวเนี่ยสร้างวีรกรรมไว้อย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอก่อนจะปล่อยตัว ตอนนั้นติดไปเท่าไหร่อ่ะโทษตั้งเก้าร้อยปี
โอ้ เก้าร้อยปีก็คือคุยเรื่องลดโทษก่อนคือตอนน้ำท่วมเขาก็บอกว่าถ้าผมกับเพื่อนน่ะ
อืม อืม
สี่คนตอนนั้นนะนะ
อืม
ช่วยกันวิทย์น้ำที่วัยหนุ่มอ่ะ
อืม
ก็จะลดโทษให้ ขันคนละใบ
ขันคนละใบ
น้ำท่วมเป็นเอวบางที่สองเมตร
แล้วใช่กี่คนนะ
สี่
สี่คนโอ้โหขันคนละใบสี่คนวิทน้ำขนาดเอวเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่แต่ด้วยความที่แบบ หมั่นเพียรทำทุกวัน
อืม
ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่วันเท่านั้นเอง
สี่วันเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมสี่วันเนี่ยน้ำลด
ใช่น้ำลดแล้วเพราะว่า ข้างๆเป็นวัด
เออ
ไปท่วมวัดแทน
ท่วมวัดแทน
รู้สึกบาปถึงรู้สึกติดอยู่ในใจเพราะว่า
โอ้
หลวงพ่อต้องพายเรือ
อืม
มองเห็นนะเราแห้งแล้วข้างใน
เออ
แล้วก็เห็นอยู่ข้างนอกหลวงพ่อแจวเรือไปบิณฑบาต
อือ ก็เลยลดโทษให้
ใช่ลดโทษให้ชีวิตในเรือนจำแห้งแต่เรารู้สึกผิด
นี่ อ่า อ่าเข้าใจ
น้ำไปท่วมวัด
ร่วมวัดอันนี้ก็คือแผลที่ได้ลดโทษ
แต่ลดโทษ
และแผลที่ผมบอกว่ามีวีรกรรมสุดท้ายก่อนจะปล่อยไหมที่ได้ข่าวมาเขาว่าบู๊แบบสุดๆเลยอ่ะ
ก็คือเขาเรียกว่าปิดจ็อบ
โอ้โหปิดจ็อบ
ปิดจ็อบเลย
ยังไงล่ะปิดจ็อบยังไง
ก็คือ เราก็มีโจทย์เลยนะอยู่ข้างใน
อืม
มันก็ไม่ได้แบบ เข้าได้กับทุกคนหรอกนะถึงถึงเราจะเป็นหัวเรือก็ตาม
อืม อืม
มันก็มีโจทย์เขาเรียกว่าเดินไปเก็บตามบินเลย
อืม
เดินเก็บตามบินไปก็ ผมไป ทุกแดนเลยนะที่เขาจะมีแอบของแอบอะไรไว้
คือโบโซ่สามารถไปได้ทุกแดนเลยเจ็ดแดนไม่นุ่มเนี่ยเข้าหมดเลย
ไม่ไม่เราเราใช้จดหมายน้อยไป
อ๋อหุ้ย
ไปบอก
สั่งเลยนะ
สั่งเลย
หายใหญ่จริง
ให้ไปเอามา แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
ยึดหมดเลย
อื้อหือ
อันนี้เรื่องจริงยึดหมดเลยแล้วก็ สั่งปิด
อื้อหือ
แปรงสีฟันไม่ให้เอาเข้า ผมวางแผนด้วยไงผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบทำอะไรผงผาง
อืม
คนบอกโคตรตลกเลยว่ะทำไมไม่เกี่ยวอะไรกับแปรงสีฟัน
อืม เออ
หลังจากผมออกไปนอกเรือนจำได้ปีหนึ่ง
ครับ
ฟันเป็นแมงกันหมด
ฟันเป็นแมงกันหมดเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ได้ใช้แปรงสีฟัน
นอน นอนปวดฟันนะพวกแบบโจทย์ผมอะที่อยู่แดนพวกนั้นเสร็จเลย
โอ้โห เสร็จ
ทีนี้หมอฟันหมอเพิ่นได้เข้ากันไปช่วยกันก็ไม่ทันแล้ว
วุ่นวายเลยเรือนจำตอนนี้
ไม่ทันแล้ว ก็คือเราวางงานไว้
อ่า
ไม่ให้เขาแปรงฟันโดยการที่ไปเอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันออกหมดเลย
อืม
แล้วก็ใช้เส้นสายโดยที่ไม่ให้เอาให้ญาติเอามาให้
อืม อันนี้คือวีรกรรมแผลทิ้งท้ายและโบโซ่ก็พ้นโทษออกมาก็ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่เคยเข้าอีกเลย
แผลทิ้งท้าย ใช่ครับ
นะครับก็สักนิดนึงสุดท้ายอยากจะให้ฝากแง่คิดถึงเด็กวัยรุ่นหน่อยถ้าเกเรเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในเรือนจำหรือเรื่องตีรันฟันแทงมันจะเจออะไรบ้างให้แง่คิดเด็กๆสักนิดนึงก่อนจบ อี พี นี้ใช่ไหม
อืมก็ ใช้คนหนึ่งในร้อยนี่ก็ยากที่จะได้เป็นหัวเรือ
อืม
หรือจะอยู่สบาย
อืม
เพราะอย่าลืมว่าเรื่องคนที่เขาไม่มีบทบาทคนที่โดนรังแกเขาไม่ได้มานั่งเล่า
อืม อืม
ยังมีคนที่อยู่ในคุกเนี่ยที่แบบโดนรังแกโดนอะไรเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่กล้ามานั่งให้สัมภาษณ์เพราะฉะนั้นคนที่สามารถได้ออกสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเป็นแบบตึงแล้ว
อืม อ่า
อยู่สบายแล้วมีเมียมีขนมมีบุหรี่มีอะไรออกมาเล่า
อืม อืม
ยังมีมุมมีไอ้ไอ้เป๋อไอ้ป่อง
ใช่
เพราะนั้นนะไม่มีทางที่คุณจะได้รับบทอย่างนี้เข้าไปข้างในถ้าคุณไม่ตึงแบบโบโซ่เพราะฉะนั้นไม่มีทางอยู่สบาย
อืม อืม
อาจจะได้กินข้าวกับกับน้ำแกงก็ได้
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยู่ข้างนอกดีกว่า
นะนี่ก็คือวิทยาทานจากพี่โบเซอร์หัวเรือสี่ภาคนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่โบโซ่มากนะครับ
ครับผม ครับ ครับครับ ครับ ผม
และมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official ครั้งต่อไปว่าจะเชิญใครสำหรับวันนี้ผมกับพี่โบโซ่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม